สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวมันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สิงคโปร์เราจะไปกันที่ Garden by the Bay กินร้านข้าวมันไก่เทียมเทียมกันถึงแล้ว บรรยากาศดีมาก คือแบบว่าว้าวมาก เป็นที่ Marina One นะคะ เป็นเมืองที่มีแต่เห็นกำแพงอ่ะ ที่มัสยิดนะคะ ที่สิงคโปร์ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินชางฮีนะคะกำลังนั่งรถนั่งรถไฟนะคะ ไปที่ Terminal สองเนาะ ตอนนี้อยู่ Terminal หนึ่งเรากำลังไป Terminal สอง ฝนตกด้วยอ่ะเลย <laughs> มาถึงก็ฝนตกเลย จะไปเที่ยวไหนเนาะวันนี้ ค่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเนาะไปต่อรถบัสกัน ตามมาเลย ตอนนี้ฝนตกนะคะแล้วก็จะต้องนั่งรถบัสเข้าที่โรงแรมเราเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปียก เพราะว่าถ้ารถไฟเนี่ยหูยฝนตกหนักอ่ะเออโรงแรมเราชื่อ Hotel แปดสิบเอ็ด Go ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาจะมากดบัตร Easy Link นะคะ ที่เอาไว้ใช้ตื้อรถไฟรถรถบัสได้ ตัวนี้มีแบบเป็นกดแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาว่าจะเอาแบบไหนมีหลายลายให้เลือกเลยนะ เอาไป <laughs> restart ที่เราซื้อจะซื้อบัตร
เมื่อกี้เรา
Easy Link น่ะมันซื้อไม่ได้เนาะใช้อะไรอ่ะ
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตเออทีนี้เราก็เลยมาซื้อแบบนี้แทนเป็นสิงคโปร์สิงคโปร์ Tourist Pass นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ซื้อได้เหมือนกัน สามวันซื้อได้หมดเลยเนาะรถไฟรถบัสได้หมด
ไปได้หมดเลย
บัตรนี้ สามสิบสี่ เหรียญ วันกลับก็มาคืนบัตรได้ สิบ เหรียญนะคะ ตัวนี้
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถบัสกันมาแล้วเบอร์สอง
ใช่
นี่
จริงๆมันเป็นรถบัสสองชั้นนะแต่ เรามีสัมภาระอยู่จ้า
เดี๋ยวเราไปกันที่
เกลัง
เกลัง
เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ซอยเกลังยี่สิบเดี๋ยวเราไปลงซอยสิบแปดแล้วเดินแป๊บหนึ่งก็ถึง
โอเคไปจ้า
ฝนตกหนักมากเลยจ้า
จ้า
เราอยู่กันที่ Hotel แปดสิบเอ็ด Go มีห้องมันเล็กมากเลยมีน้ำให้หนึ่งขวดมีกาแฟมีโทรศัพท์นะครับมีทีวี Wi-Fi อยู่บนทีวีนะครับอันนี้วิวห้องเราโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำนี่มีอ่างล้างหน้าโถส้วมนะครับผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดตัวอันนี้มีสบู่ส่วนล้างหน้ากับฝักบัว
ขึ้นรถบัสนะคะ เลข แปดสิบ นะ เราจะไปกันที่ไชน่าทาวน์ถ้าเราจะไปกินข้าวมันไก่เทียนเทียนกัน บรรยากาศถนนในสิงคโปร์ค่ะ แบบว่าร่มรื่นมากเลยอะมีต้นมงต้นไม้เนาะ เป็นรถบัสสองชั้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถรถบัสสองชั้นอยู่ ขึ้น ตอนนี้เราอยู่ชั้นชั้นบนเนาะ เห็นวิวแบบนี้เลยอะนั่งมองวิวชมวิวนะคะ อ๋อ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ เราใช้บัตรอันนี้ตืดขึ้นรถ นี่ สิงคโปร์พาส ใช่ตืดขึ้นรถนะคะ สามสิบสี่ เหรียญค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่า หิวข้าวมันไก่มากเลย ข้าวมันไก่สิงคโปร์ ก็มาลงกันที่ไชน่าทาวน์กินร้านข้าวมันไก่เทียนเทียนกันถึงแล้ว นี่ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์อาหารแม็กเวล เป็นศูนย์อาหารที่จัดริมถนนมาไว้ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาร้านข้าวมันไก่กันดีกว่า ตอนนี้เราสั่งข้าวมันไก่มากินแล้วนะคะ นี่มีร้าน อันนี้ร้านอะไรคะ นี่ร้านเทียนเทียน
อันนี้เทียนเทียน
ทีนี้เราอยากลองหลายร้าน เราเลยสั่งอีกร้านหนึ่งมา
นี่
อันนี้ร้านแม็กเวลค่ะสั่งมากุเตะอีกเจ็ดเหรียญเนาะ
อันนี้
อันนี้น้ำแตงโมปั่นนะคะ อร่อยไหมเมื่อกี้ลองชิมแล้ว
แอบจืด
หืม
เพื่อสุขภาพ
ไม่ใส่น้ำตาลเลยเหรอ กินของเทียนเทียนก่อนแล้วกันเนาะ คือคือคนต่อคิวเยอะมาก
อ่า
คือร้านเทียนเทียนนี่เป็นร้านที่แบบคนเยอะที่สุดแล้วอะทำไมวะ
โอเค
เรามาลองชิมซิมันจะเป็นยังไง มันจะว้าวอะไรขนาดนั้น ร้านเทียนเทียนให้แค่น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มเดียวนะ
จิ้ม อ่า
อุ้ย ไก่ยังไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ อืม ได้อยู่ อ่ะ ไหนลองดูอันนี้ดิ
แม็กเวล
แม็กเวลไก่มันดูไม่ไม่เรียบเหมือนเทียนเทียนอะ
เชื่อเขา
อันนี้ร้านแม็กเวล โอ้โห ต่างกันเยอะเลย ร้านเทียนเทียนโอเคกว่าเยอะ แบบว่าไม่ใหม่ไง
อ๋อเหรอ
มันไม่นิ่ม อันนี้มันอันนี้กว่า
อ๋อนี่นิ่มเลยเหรอ
เรากินข้าวมันไก่สิงคโปร์กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งรถไฟนะคะ สายแม็กเวล เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Garden by the Bay ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นตรงนี้กันนะคะ ไฟพอร์ตนะคะ คล้ายๆอวตารที่มีหาง ไป เดี๋ยวเราจะไปเล่นมีหางกัน ไหนดูซิจะเป็นยังไง <laughs> ไหนดูซิเขามีหางปะอ้วน ฮะ <laughs> หางเขาเปล่า เห็นหางเขาไหม
ยืนดีๆดิยืนนิ่งๆดิ
เยอะ
Oh yes, she's calling out to her. Doctor Ellie, please bring her forward.
For attack. And we named her that not because she will attack humans, uh, no.
มาดูอวตารนะคะ ครบหมดแล้ว แล้วก็มันมีอีกโดมหนึ่งอันนี้เราจ่ายในราคาพันสี่ใช่ปะมันได้สองโดม แต่ทีเนี้ยเรา มันจะไม่ทันแล้ว เราดูแค่โดมอวตารโดมเดียวดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมการแสดงไอ้ต้นไม้แสงสีเสียงกันดีกว่า มันมีรอบสุดท้ายนะคะ เป็นรอบสองทุ่มสี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้มันก็ประมาณสองทุ่มยี่สิบละ เดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาชมการแสดงแสงสีเสียงนะคะตอนสองทุ่มสี่สิบห้านะคะ
ใช่ ครับ
รอชมการแสดงเต้นระบำต้นไม้ เช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทานอาหารที่ร้านฮอกเกอร์ชานนะคะ เป็นร้านมิชลินสตาร์หนึ่งดาวนะคะไปนี่ดูเมนูอาหารสิมีอะไรบ้างเนี่ยข้าวอะไรหน้าเป็ดหรอ
หนึ่งดาว ข้าวหน้าไก่ซอสโซยุโชยะ
หรอ น่ากินอ่ะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราเข้าร้านกันดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Haji lane นะคะ เป็นเมืองที่มีแต่เพ้นกำแพงอ่ะ แล้วข้างบนก็มีห้อยๆเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อ่า
Haji lane แล้วคนเขาก็มาถ่ายรูปกันใช่ป่ะตรงกำแพง
ใช่ ลองเดินไปก่อนดิ
ที่มัสยิดนะคะที่สิงคโปร์เดินจาก Haji lane มาสองซอยนะคะ ก็จะเจออ่ามัสยิดนี่เลยเนาะแล้วก็มีต้นมะพร้าวนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยนะตรงนี้แล้วก็ตรงกลางก็มีมัสยิดด้วยอะ ตอนนี้อยู่กันที่ Marina One นะคะ ตรงข้างบนนี่จะเป็นเหมือนห้องพักนะคะ ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสวนแล้วก็มีร้านอาหารให้ด้วย ก็ใช่มาถ่ายรูปกันได้นะ ใช่ก็จะแบบว่าแนวแบบออกธรรมชาติ แล้วมีความแบบเป็นโทนดำอ่ะเออแล้ววันนี้เราก็ใส่ชุดสีดำมาด้วย ชุดสีดำให้เข้ากับธีม คืนนี้ค่ะเราก็มานั่งร้านนะคะ ตรงข้าม Marina Bay เลยนะ ตรงนั้นก็จะเป็นบรรยากาศ Marina Bay เลย แล้วเราก็นั่งกันข้างอ่าวเลย แล้วก็สั่งอาหารมากิน แล้วก็นี่สั่งสองแก้ว <laughs> สองแก้วจิบๆเบาๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรออาหารมาเนาะบรรยากาศดีมากว้าวมาก อาหารมาแล้วนะคะ นี่เราสั่งมากินกับแกล้มนะ เป็นเหมือนสเต๊ะหมูปะพวกหมูปิ้งอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเนาะอันนี้มันคล้ายๆเหมือนเนื้อเลยอ่ะเดี๋ยวลองกินดูก่อนเนาะ อืมพี่เว้นเนื้อ เนื้อแบบนุ่มอยู่นะ อร่อยอ่ะ กินกับแบบนี้แล้วมีวิวอย่างนี้คือแบบดีมากเลยอ่ะ ต้องมาต้องมาวิวดี อืมวิวแบบนี้เลยสามสิบเหรียญนะคะ แบบเบียร์แก้วสิบแปดเหรียญอันนี้สามสิบเหรียญเนาะทุ่มกว่าๆเดี๋ยวจะมีแสดงน้ำพุนะคะ เราก็ได้ดูน้ำพุด้วยตรงนี้ ดีมากเลย นี่ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกจีเบลค่ะ จบคลิปกันแล้วนะคะ เที่ยวสิงคโปร์ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเที่ยวมัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ